ชมบรรยากาศนะคะ ว้าวเพิ่งเห็นร้านกาแฟ นี้เรากำลังจะเดินทางไป น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะคะ ก่อนที่จะขึ้นม่อนแจ่ม
EP สาม
<laughs> หลังที่หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการเก็บเต็นท์
จอดรถใกล้ๆเต็นท์นึง
ค่ะ
ใกล้จะถึงแล้ว น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด
จะถึงทางแยกแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำที่นู่นกัน ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำ
ฟ้าว
อาบทีเดียว
คือจุดประสงค์ก็คืออยากไปแช่ น้ำพุร้อนน้ำแร่ จุดประสงค์รองก็คือขี้เกียจอาบน้ำเย็น <laughs> ถึงแล้วนะคะอ่านี่ก็จะเป็น ร้านกาแฟ โอ้หนึ่งร้อยเมตรนะเนี่ย
อีกสามร้อยเมตร ให้เลี้ยวขวา
อ่ะ โอเค จะมีร้านขายของชำ ผักสด โอ้ ร้านมอเตอร์ไซค์
ให้เลี้ยวขวาข้างหน้า
เดี๋ยวนี้
จ้ะ ใช่ใช่ใช่ คุณป้าคะ ทำไมไม่มีป้ายเลยอ่ะ
อืมเข้าได้สองทาง
อ๋อ แต่ว่าเมื่อกี้เป็นรีสอร์ทที่น้อง ผู้ชายเขารีวิว
อืม
ฝั่งซ้ายมือ
นั่นไงเห็นแล้ว
อ๋อเจอแล้ว เป็นเป้าหมายแล้วนะคะ
ฝั่งซ้ายมือ
ฟู
อันนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะ
อันนี้เป็นทางเข้าอีกทางนึง
รัฐบาลลงทุนให้
คุณจะถึงจุดหมายในอีกสองร้อยเมตร
อ๋ออ้อมมาอีกอ้อมอันนี้อ้อมมาอีกด้านหลัง เข้าได้ไหมนี่ลานจอดรถ
ถึงแล้วนะคะ
มีประตูก็เข้าไปเลยล่ะ
ก็สวย
นี่ที่ต้มไข่
ไม่ ไม่กว้างเท่าอ่าสันกำแพง
ซ้ายมือซ้ายมือที่ต้มไข่
ถึงแล้
มี ซี อาร์เอฟ
ว
ด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็น รถของ ทัวร์กับกาบหรือเปล่า ตรงนี้คือจุดซื้อตั๋ว โอเค จอดรถ นี่ลานจอดรถนะครับ <coughs> ข้างหน้านี่เป็น
เราจอดข้างรถตู้นี้ก็ได้
เป็นบ่อ
ฟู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  ลงทุนไปเท่าไหร่นะ กี่ล้านนะ
กี่ล้าน
ยี่สิบไหม ถึงแล้วค่ะ
ครับเราก็ได้เดินทางมาถึง บ่อน้ำพุร้อน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดอยสะเก็ดนะครับ ตรงนี้เป็น วิสาหกิจชุมชนนะครับ อ๋อมีน้ำพุพุ่งขึ้นมา ผิดคาดนะครับ รู้สึกว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เงียบดี เดี๋ยวเราไปติดต่อ อาจจะมีการนวด อาคารนี้เป็นอาคารนวดนะครับ นวดแผนไทย นี้เป็น จุดขายตั๋วนะครับ
ไปสอบถาม
เดี๋ยวเราไป ซื้อตั๋วกัน สองคนครับ คุยเลย
เอาผ้าผืนหนึ่ง ผืนเดียวค่ะ
ตอนนี้มี แช่ห้องส่วนตัวเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
หนึ่งร้อยเป็น ที่สร้างใหม่นะครับ บริเวณทางซ้ายมือนี้นะครับเป็นที่แช่แช่เท้านะครับ แช่ฟรี เดี๋ยวเราจะมาดู แต่ตอนนี้เราไปแช่น้ำอุ่นก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> วันนี้เรายังไม่อาบน้ำเลย
ตรงไหน
อ่านเกมว่าจะมาอาบที่นี่
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ ร้อยหนึ่งครับตรงนี้
ร้อยหนึ่ง
ครับ อ่าเห็นเขาบอกว่าเป็นที่สร้างสร้างใหม่นะครับราคาหนึ่งร้อยบาท ก็อยู่ติดกับ บ่อต้มไข่นะครับ
นึกว่าหนูลง
มีบ่อต้มไข่ อยู่ด้านหน้าเลย มีกี่ห้องเนี่ย หนึ่ง สอง สิบสองห้องนะครับ มีสิบสองห้อง
เอาผ้าตรงไหน
ไม่เกินสองคน คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ บริเวณตรงนี้ ถ่ายคลิปครับ อ่ะ
ตรงไหนอ่า
ป้าบริการดีมาก อ่า เราได้ห้องหมายเลขสี่ ป้าบอกว่าขอบคุณนะที่แวะมาหา มาเยี่ยมมาเที่ยว ใครมาเที่ยวบ้านแม่กำปองนะครับ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดอยู่ไม่ไกล อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ ทางก็สะดวกสบาย ก็อยากให้แวะมาแช่น้ำอุ่น น้ำร้อน น้ำแร่นะครับ ที่นี่ก่อน จะเดินทางต่อ
ควรจะแช่ยังไงคะ ร้อนแล้วก็มาเย็นสลับกันไหม อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อืม
ค่ะ ค่ะ
เราเราเราปรับเองได้ใช่ไหม
ปรับได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้านในในห้องนะครับ ประมาณนี้
เปิดไฟเหรอ เปิดไฟไหมคะ
ด้านหน้านี้จะเป็น ที่อาบน้ำเย็นนะครับ ป้าบอกว่าเป็นที่อาบน้ำเย็น ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำน้ำแร่นะครับ ก็จะมีก๊อก ก๊อกน้ำร้อน ก๊อกน้ำเย็น ปรับเอาได้นะครับ อยากเอาอุ่นขนาดไหน แล้วก็จะมีวิว เป็นทุ่งเขียวๆนะครับ สวยงาม มีกระจกครับ
เตรียมชุด ชุดที่
ในนี้ก็จะมีไฟ มีปลั๊กด้วยนะครับ มีปลั๊ก ใครอยาก ชาร์จแบตชาร์จอะไรก็ ระหว่างแช่น้ำรอนะครับ การแช่ก็ป้าบอกว่าใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ แช่เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำของเรา ไป แช่เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ครึ่งชั่วโมง รู้สึกสบายตัว กระเทียม อ่า อุดหนุนหน่อย อุดหนุน อุดหนุน กระเทียม กระเทียม อ่า นี่ป้ายของเขานะครับ น้ำพุร้อน ดอยสะเก็ด เมื่อกี้เราแวะ กินข้าวนะครับ อยู่บริเวณนี้มี ร้านอาหารมีของฝากนะครับ ก็ เดินทางกันต่อ ทีนี้ก็จะขึ้นม่อนแจ่มเลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีทางเดินอ้อมเลย มีถนน มีน้ำพุนะครับ อันนี้น้ำพุ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าน้ำพุ เกิดจากธรรมชาติหรือว่า ใช้เครื่องสูบเอา แต่เหมือนเหมือนจะมีสายไฟอยู่ตรงนั้น น่าจะเป็นน้ำพุเครื่องสูบ ลานจอดรถก็เพียงพอ มาเที่ยวกันนะครับ ที่นี่รู้สึกว่า นักท่องเที่ยวไม่ไม่แออัดมากนะครับ ไม่เหมือนแม่กำปอง อุดหนุนชุมชน โอเคครับ เดินทางต่อ